โรงเรียนอนุบาลนวพร สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปด ถนนมหาราช สอง ตำบลนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบสอง คน บริหารงานโดยนางนวพร ทวีวิชชาคริยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนวพร จำนวนบุคลากรทั้งหมด สี่สิบสาม คน ปรัชญาโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม เน้นความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยีสู่วิถีอาเซียน วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการความพร้อมทั้งสี่ด้านสมวัย ผู้เรียนระดับประถมศึกษามีทักษะการเรียนรู้ตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา สามารถดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยชุมชนมีส่วนร่วม และใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนอนุบาลนวพร ในระดับปฐมวัยประกอบไปด้วย สาม ชั้นเรียน ชั้นเรียนละสองห้อง ชั้นประถมศึกษาประกอบไปด้วย สาม อาคารได้แก่ อาคารเรียน สอง ชั้น อาคารเรียนชั้นเดียว รวม สิบสอง ห้องเรียน และอาคารอเนกประสงค์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และห้องวิทยาศาสตร์ เด็กได้ทานอาหารครบห้าหมู่ สะอาด ปลอดภัย มีช้อนส้อม ผู้ประกอบอาหาร ระวังเรื่องความสะอาด มีการสวมหมวกและผ้ากันเปื้อน ห้องสุขา อ่างล้างมือ ล้างหน้า แปรงฟัน สะอาดเพียงพอและมีความปลอดภัย บริเวณสนามเด็กเล่นมีความร่มรื่น มีเครื่องเล่นเสริมสร้างพัฒนาการ ในด้านการจัดการเรียนการสอน มีสื่อการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เหมาะสม เน้นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน มีสถานที่ปลอดภัย เงียบสงบสะอาดและมีผู้ดูแลตลอดเวลาที่นอน โรงเรียนอนุบาลนวพร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาในการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่สี่ค่ะ